ชาบูพาราไดซ์ วันนี้พาทุกคนมากินชาบูพาราไดซ์นะคะ ราคาหัวละ สองร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะทุกคน ร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึง สามทุ่มครึ่งเลยนะคะ ราคานี้จะรวมเครื่องดื่มทั้งหมดแล้ว จะได้ทั้งหมูแล้วก็เนื้อ เมนูมีตามนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มทั้งหมด สาม แบบ ซีฟู้ด พอนสึ แล้วก็น้ำจิ้มซุกี้นะคะ อาหารน่าทานมากๆเลย อันนี้เลือกเป็นน้ำซุปน้ำดำนะคะ แล้วก็น้ำต้มยำนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ ทำการใส่ผักลงไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เป็นหมูสันคอสไลด์นะคะ เนื้อก็ชิ้นไม่บางนะคะ กำลังดีพอดีคำ นี่ค่ะ จิ้มน้ำจิ้มซุกี้ไปเลยนะคะ แล้วก็ จิ้มค่ะ มับเข้าปากเลยนะคะ อร่อยมากค่ะทุกคน แล้วร้านนี้เขาก็มีกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีแบบนี้ด้วยนะคะ จานละ ห้าสิบเก้า บาทแถมสาหร่ายด้วยนะคะ จะบอกว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ ดองได้พอดีหวาน นี่กินอีกคำนึงนะคะ เพราะว่าอร่อยมากๆ ร้านนี้ไม่จำกัดเวลาด้วยนะคะ จะนั่งนานเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องทานให้หมด ถ้าทานไม่หมดนะคะ ทางร้านจะปรับนะคะทุกคน จิ้มไข่ไปด้วยค่ะ นัวมากๆเลยนะคะ หมับเข้าให้นะคะ อ่ะ ใครสนใจนะคะ ก็มากันได้นะคะ มีน้ำให้เลือกหลากหลายเหมือนกัน เป็นน้ำ refill ด้วยนะคะ ชาเขียวมะลิน้ำเปล่านะคะ น้ำอัญชันนะคะ แล้วก็จะมี refill น้ำอัดลม ทั้งหมด สี่ แบบเลยนะคะ มีไอติมอร่อยๆให้ทานด้วยหลากหลายรสนะคะ ใครมากันได้